สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านบานใจครับนี่ครับ มาแกะถอดลูกบิดเนาะลูกบิดใหม่ครับ นี่ครับ ใช่ของใหม่เหรอครับ
ใช่ยี่ห้อมันขาดหมดแล้ว ฉีกซะขาดแล้ว
นี่ครับก็จะมีตัวปลดล็อกเนาะนี่ครับแหย่เข้าตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันบล็อกออกแล้วครับนี่ครับง่ายๆเนาะครับโอ้โหนี่ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ ของช่างประจำบ้านครับบ้านไหนที่มีลูกบิดเปลี่ยนลูกบิดทำอย่างนี้เลยครับได้เลยครับ ลูกบิดใหม่เนาะสวยๆครับนี่เลยครับ ไปเดี๋ยวเรามาเจาะ ประตูลูกบิดกันครับ ครับนี่ครับมาเจาะลูกบิดนะครับนี่ครับวัดจากประตูเข้าไปนะเป็นสูตรเลยครับประมาณสัก6 เซนครึ่งครับ จากระยะกลางๆเนาะนี่ครับขีดไป6 เซนครึ่งครับ นั่นแหละ แล้วเราก็เอาฉากครับ จับฉากครับมันจะได้หน้าหลังเนาะเวลาเจาะไม่ทะลุเราก็จะได้ไปเจาะฝั่งนู้นมาครับสวนกันไปสวนกันมา เอาเลยครับจับฉากนะครับนี่ครับช่างบ้านบานใจก็เป็นเทคนิคเนาะจับฉากให้ได้ตรงครับหน้าหลังก็จะได้ตรงกันเนาะ ครับ ขีดเบาๆครับขีดเบาๆขีดแรงแล้วมันลึกเนาะไม้สักเนาะ ครับหน้าหลังก็6 เซนครึ่งเท่ากันครับ อันนี้ตรงกลางนี่ก็จะเจาะเดือยเนาะโอ้ภาพก็มืดๆครับ ตรงไหนก็มืดแล้วครับ แล้วหน้าช่างก็มืดด้วยครับ นี่ครับ นั่นแหละครับ6 เซนครึ่งเท่ากันหน้าหลังเราจะเจาะสวนกันไปสวนมาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการเจาะเลยครับ6 เซนครึ่งครับ นั่นแหละครับ มุมก็จะมืดๆหน่อยเนาะโอเคครับนี่ครับเทคนิคการเจาะลูกบิดครับ สวยๆเนาะ ครับช่างบ้านบานใจก็จะมาเจาะแล้วครับนี่ครับเจาะลูกบิดเนาะก็ ลูกบิดตัวเดิมตัวเก่าครับ เข้าแล้วครับ ช่างบ้านบานใจก็แสบจมูกครับ พอ รูดแล้ว อย่าจับนะร้อน ไปข้างนอกเลย รูด ฆ่าเชื้อนะเจาะลูกบิดครับ โอ้ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง ครึ่งหนึ่งหรือยังถ้าครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปเอาฝั่งนู้นครึ่ง ทะลุเหรอ ทะลุไหมเอาให้ขาดนะ เอาให้มันติดมาเลย ให้มันติดออกมาเลย
มันล้วนโลดตรงนู้น
ครับทะลุไปแล้วครับเนี่ยความขโมงโฉงเฉงเลยเจาะเดือยเล็กเนาะ โอเคครับสวยๆ ตั้งฉากให้ได้ฉากนะ ให้ได้ฉากอย่าเอียงลงนะให้ได้ ฉากตรงๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆงั้นแหละ โอเค สวยๆครับนี่ครับ เจาะลูกบิดประตูครับนี่คือเจาะเดือยเนาะ นี่ครับ โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่ครับช่างบ้านบานใจก็มาใส่ลูกบิดแล้วครับ ไปทางนี้ นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนขอบอก สิวเราลืมมา แพ็ค สิวอยู่กับ สายงานเนาะ เข้าให้เข้าเดือยครับ ได้ไหม หันใหม่ เข้าง่าย ไม่ใส่นี่ก่อน ใส่นี่ก่อนเอานี่ออก เอา เดี๋ยวเข้าไป มามองตรงนี้ โอ้ต้องการแสงใช่ไหม ครับเราก็มาใส่ลูกบิดเนาะภาพจะมืดหน่อยครับ เพราะมันย้อนแสงเนาะนี่เป็นในห้องครับ นี่ครับเราก็ขันล็อกลูกบิดแล้วครับ ง่ายๆเนาะมีตัวล็อก โอเคครับสวยๆครับ นี่เลย แล้วก็ใส่เข้าไปหมุนติ้วติ้วแล้วครับ บิดเข้าไปไม่ต้องแน่นมากเด้อเวลาถอดแล้วมันยาก เอาแค่ตึงมือพอดูเดือยดูเดือยดูเดือย ตัวนี้อยู่ร่อง ตัวนูนนะอยู่ร่อง ตัวนูนตัวนูน ตัวนูนตรงนี้ มีเทคนิค นั่นแหละดันกลึบ เข้าไปอีกดันเข้าไปอีก สวยๆครับ นี่ครับเทคนิคครับ มันจะมีร่องล็อกเดือยครับ ดันแรงๆครับอีก อ๋อสวยงามมากครับนี่ครับแน่นตึ๊บครับลูกบิดโอ้โห เด้งบืดเด้งบืดเลยครับ นี่ สวยงามครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ ครับเจาะใส่ลูกบิดครับช่างบ้านบ้านบานใจก็นำเสนอครับ นี่ครับขีดลิ้นนะเราจะเจาะเดือยเนาะเพื่อจะเป็นตัวล็อกใส่วงกบครับ แล้วก็ขีดล่างครับ mark จุดครับนั่นแหละ แล้วก็ mark ตัวบนครับเสมอครับนั่นแล้วก็ฉากเข้ามาจับ เนาะ โอเคครับ โอ้แสงก็จ้าแล้วครับตอนนี้แดดก็ร้อนเนาะ ครับ
คุณอย่าร้อนตาม
สวยนะครับ วันนี้หอยทอดก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ
ช่างก็ทำทั้งงานขายของด้วย
<laughs> ช่างก็ขยันครับได้ทุก ทุกรูปแบบครับ งานหลวงงานราษฎร์ทำได้หมด
ทำกินหน้าเดียวไม่พอ
ครับ ถ้าเกิดขยันแล้วก็มีสุภาษิตเขาบอกว่าไม่อดตายครับ นี่ครับยังใช้ได้เนาะ